เจอ Event ว่ะโอ้ปตัดต้นไม้ก้นลงถนนเลยก็เสี่ยต๋อง
นี่
ขวางถนนไว้เลยล่ะต้นใหญ่มากเลย ปัญหาคือผมไปไม่ได้ไปเลยเนี่ย โอ้ในซิกแซกเนี่ย
เออเจ้าบ้านเกิดกับเต้ สเก็ตเนี่ยนะเจ้าบ้านเกิดกับเต้
อืมชาวบ้านเกิดอย่างไอ้ตองผมซิกแซกนี่กินบักกีตั้งเนี่ยได้มาซิกแซก นี่ฮะโอ้ยฮะนี่เว้ยชาวบ้านนอกอะไร กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอยี่สิบสองล้อพาเพลินนะครับเดี๋ยววันนี้เอาคันนี้ไปโรงโม่ใหม่นะครับ วันนั้นเอาจิก้าไปวันนี้เอาคันนี้ไปสแกนเนี่ยเออจิก้าเดี๋ยวเราคุยกับพี่ต๋อง พี่ต๋อง
ครับ
ครับมาแล้วมาแล้ว เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยไอ้ต๋องจองไว้แล้วเนาะ
จองไว้ให้แล้ว
วันนี้ยังแฟนหน่อยได้ยินเสียงไอ้ต๋องวันนั้นไม่ได้ยินเสียง วันนั้นอู้
เนี่ยอาชีพเหรอ
วันนั้นเออแม่นวันนั้นอู้ผ่านโทรศัพท์ เข้ามาในนี่ก็เป็นกลัวเบ้อไอ้ต๋องเจ้าบ้าน <laughs> เปิงเขาไล่หำไอ้โอดแต่ละ
รถเบารถเบาเข้าได้อยู่มัน สี่โมงไม่รู้
โอ้ กี่กูเตอร์กี่โมงก็เปิดถึงอยู่เข้าที่เนี่ย
หลังเก้าโมงต้องหลังเก้า
อ๋อ ไม่ใช่หลังแปดโมงกะหลังเก้า
เออแปดโมงน่าจะเข้าน่าจะเข้าเจ้าอ่ะนะต้องเข้าตามบ้านไปฝุ่นนะครับ
อ๋อเข้าปูนอ๋อถ้าจะเข้าถ่ายนี้ต้องหลังเก้าโมงเท่านั้น
อ่า
เฮ้ยรถ เอฟ ซี นี่ว่ารถคันนี้ แล้วมันไปไหนเจ้าของรถมัน
จำนวน
อะไร
จำนวนนัก อากาศ
อ่านมีมาติดเกียร์ลมเหมือนไว้เพื่อน <laughs> เอฟ ซี นะฮะ อ๋อสำนวนนักเนาะ แม่นละแม่นละ
เดี๋ยวเขาจะไปหลงในดอยครับแล้วครับ
มัน <laughs> วันนี้เราอยู่กับ Happy Vivo นะครับ คนที่ชอบไปเม้น
เดี๋ยวเขาจะไปหลงในดอยแล้วครับ
<laughs> คนที่ชอบไปเม้น เม้นด่าเม้นเม้นกวนๆนั่นแหละ Happy Vivo นะพี่ตองนะเสี่ยตองนะครับ <laughs> เสี่ยตองดูไบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรบอกเดี๋ยวจะโทรบอกให้
เออ
บ้านทางกดรถนี่นะครับ
<laughs> อย่าอ่าน
สแกนเนียครับ
อย่าไปอย่าอ่านเจ้าแต่ว่าเป็นเจ้าทีนแหมจะขึ้นไปรุ่นมาบุ๊บเลยบอก
บอกว่าพี่ฝนไปบ้านทางมั้งจบแล้วนี่เนี่ยนะ
เออแต่แม่มันมันมีงานนะแกเสีย
บอกว่าพี่ฝน บอกว่าพี่ฝนลงอากาศกาลจี นี่ดู
อ๋อ
ยายยายลงอากาศกันนี่ลูก
ที่ไหนที่ข้างฮั่นเลยกะ
ก็ตีเดี๋ยวเสียพอแหละเสียเอาหูหมูมาตีไม่เมยอ่ะไม่มี ไม่มีส่วนลำไยน้อยอ่ะ
ครับ โอ้แล้วที่สวนที่ที่หลังกาดท่านหลังหลังลานนั่นแหละที่เนาะ
น่าจี
อืม สวนมีเยอะแต่เสียตองสามสี่สวนเสร็จถ้าขายหมดเสียตองร้อยล้านเลยนะเนี่ย โอ้ย ข้ามแม่น้ำมาแล้ววันนี้
แล้วนะ
วันนี้เรา
ดินมันใจเหมือนไฟ
เออวันนี้เราจะไม่หลงนะฮะ <laughs> น้ำไม่แท้
ถ้าเกิดขายถ้าเกิดขายถ้าซื้อรถหัวมันตันราคา
เออเออบดีแล้วบดีแล้วให้แบบอันบดีแน่ๆเลยเสีย <laughs> ถ้าแบบอันบดีแน่ๆเลยเสียอู้ดีเดี๋ยวว่ามาสวนรถหกล้อตันนี่ว่ะเสียว่ะ ตัดตีอันพอที่ออกสะพานมาปุ๊บมันกว้างอย่าแล้วรถหกล้อเครื่องดื่ม
ที่ใด
เดอร์เบลนี่มาพอดีเว้ยอู้ถ้าเข้าไปนานนะสวนกลับมาได้แล้ว
หกล้อถอยอะรถพ่วงก็ถอยอะ
หกล้อเดอร์เบลอ่ะมันมันมาแล้วรถตู้ใหญ่นะหกล้อขนเครื่องดื่มอ่ะ ดีนะว่าปลากับตัดคอสะพานถ้ามันกว้างอ่ะมาท่อไม่ไปเจ้าเลย มีสตองมาตัวนี้อยู่ในสายนี่อุ่นใจดีกว่าเข้ามาในนี่
เที่ยวสามให้ได้เข้าไปเอาหินนั่นครับผมนะ
อ๋อ มันหม้อนี่นะ มันมัน
เบอร์เก้าพีนี่นิ่มเป็นไผ่เนี่ยมันตักดีเรื่องเดียว
ไผ่ก็
เบอร์เก้าพี
ก็ว่าแน่
ตักดีขนาดโดย
ผมก็สงสัยอยู่แน่เสีย
ได้ปัจจัยผมมงคลแล้วนะมงคลตักนี่ไปแล้ว
ปัจจัยปัจจัย ปัจจัยปัจจัยเออสงสัยอยู่เหมือนกัน ผมสง
โอ้ตักดีขนาดโดยเบอร์เก้า
วันนั้นเห็นฮิมับสองมับสองไว้ ผมว่าโอ้ไห่ไว้เนาะ โอ้ย กีดกีดแง่แต่เนี่ยนะถนนเป็นของผมคนเดียวเลยไปเลยนะ
แล้วเดี๋ยวนี้เข้าเข้าปากตามวัดดอยคำโรงเรียนดอยคำมาหรอ
เออยังยังยังเสียวันนี้แบบมีพลาดแต่วันนั้นอ่ะพลาดวันที่เอาจิก้ามาเนี่ย
เออแล้วมา แล้วมาเลี้ยวไปตามวัดดอยคำเนี่ยหรอ
ก็เสียบอกว่าไปวัดดอยคำอย่าพี่บอกผมว่าวัดดอยคำผมก็เลี้ยวซ้ายอะกะมันป้ายวัดดอยคำมาติด <laughs> ที่เต้มาตอนโรงเรียน
อันเบอร์ว่าโรงเรียนดอยคำมาละ
เออ <laughs> เปิดบอกก็ไปโรงเรียนเขาไปวัด โอ้ยดูอย่าตายอะแต่ <coughs> เสียตองเสียตองใกล้ทางวันนี้ใกล้ทางประพลาดละ
จ้าละเดี๋ยวเดี๋ยวสามไอ้เข้าหินสามเซียนแล้วพอหินห้าเดี๋ยวเด้อ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวผมก็จะไปผมก็บอกว่าไอ้ตองนั้นนะ ไอ้ตองจองไว้ หินมันตึงแบบมีพิษหวังนะเสือด่าโอ้ย
เออเที่ยวสาม
หินมันตึงแบบมีพิษหวังเลยเรื่องสีหินนะโอ้ได้ ยอม
แม่นแม่นเพราะว่าสีเพราะว่าสีมันนั่งนี่
เออข่าวสะ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ไปทางซ้ายนะฮะเราจะ งอกเงง <laughs> ป้าตึงบอกว่าขึ้นมาทางขวาสดมาทางซ้ายอยู่โอ้ยไอ้ตองนึง เอาห้อง
ไอ้หนึ่งเออเหรอเอ๊ะมันน่ะไอ้โทรมาถามไอ้หนึ่งอย่าเข้าไปเอาสามแปดนั่นวะ
ฮะ เออไอหนึ่งบอกมาผมบอก
พอไปสามแปดนะครับมั้ง
ผมบอกไอ้หนึ่งว่าหาไอ้ต๋องเด้อไอ้หน่อผมมาได้ไปสักเตี้ยไอ้แกแล้วอย่างก็ไอ้ต๋องว่าอย่างก็ไอ้แก
ว่าไอ้หนึ่งมันจะเข้าไปเอาสามแปดร้องพอสามแปดร้องมีนั่นหรอ
สามแปดนั่นมีปะเลอร์นะที่กล่องฮันแม่นหมดอย่างไม่ก่อ
ที่กอง
กล่องหน้าสามสี่น่ะกล่องกล่องหน้าสามสี่น่ะ
เออมันมีกล่องรูปกล่องรูปที่เขาเรียกให้ไป
เออเออลุ่มลุ่มให้ก็มีนะเมื่อก่อนนั้นสามแปดแม่นหมดมั้ง
อ่า
วันนี้ทางซ้ายเราจะไม่ไปนะวันนั้นพี่ต๋องบอกให้ไปทางขวาแบบเนี้ยเบี่ยงเงี้ย
เออ
ผมก็งงบอกผมไปหันป้ายวัดดอยคำหน่อยเห็นป้ายเนี่ย เลี้ยวทางซ้ายเลยหลงเลยเป็นไงได้ถอยเข้าในรูนั่นน่ะอืม นี่พี่ต๋องบอกให้มาโรงเรียนแต่ผมดันไปที่วัดนะ ใครผิดพี่ต๋องผิดใช่ไหม
อืมนักกล้านักกล้า
มันบอกเฮ้ยไอ้มันมีงานอะสองนี่เอ้า
นั่นเนี่ย
เฮ้ยไปได้วะเนี่ย
นั่นเนี่ย
เปิ้ลมาเที่ยว โอ้เปิ้ลเที่ยวโรงเรียนกะ เอาแล้วบ่เฮ้ย เปิ้ลตัดต้นไม้นี่ไอ้ตองนี่เปิ้ลเที่ยวโรงเรียนนี่แล้วผมอย่าไปได้บ่เฮ้ย เจอ Event ว่ะโอ้เปิ้ลตัดต้นไม้ก้นลงถนนเลยก็เสียตอง
ที่
ขวางถนนไว้เลยล่ะต้นใหญ่มากเลย ปัญหาคือผมไปไม่ได้ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแอบแอบข้างนี่ก่อน รอรอรอนักเรียนมาช่วยกันเก็บพันเต็มมัน อะไรอะไรบก มัวสอกะ
โอ้ไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ดไอ้ได้ไป
เออได้กะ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 ได้เพิ่งกับเพี้ยวแล้วละกะ
ตอนบ่ายไอ้เข้าไปเอาเนี่ย
ได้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  ได้อยู่โอ้เสียตองแล้วผมนี่ผมจะไปได้ไง เดี๋ยวก่อน
เออสองกล้อง
เออได้อยู่ก็หา ให้ได้อยู่ ตอนหนีบหนีบต้นไม้ให้ไปได้ได้อยู่ ทับไปเลยไปว่าทับไปเลยแบบ เอาละเฮ้ย คนละอ๋อไปว่าทับไปเลยเหรอ เออทับกับทับกะเอาได้เลยไปจะไปยัง
ได้ไหมครับ
ทับต้นไม้ไหน เอาเปิ้ลเอามากองเลยเปิ้ลเพี้ยวอยู่เปิ้ลถ้าอย่าบิ๊กคลีนนิ่งกะ เปิ้ลเพี้ยวเงียน เปิ้ลผมทับไปเลยเหรอครับ โอ้เนี่ยซิกแซกเนี่ย
เออเจ้าบ้านเกิดกับเต้ สเก็ตเนี่ยนะเจ้าบ้านเกิดกับเต้
อืมจะบ้านเกิดอย่างไอ้ตองผมซิกแซกนี่กินมากินตั้งเนี่ยได้มาซิกแซก นี่ฮะเอ้ยฮะนี่เว้ยจะบ้านนอกกันหน่อยไว้ตีนทั้งนั้นพี่เอ้ยเข้ามาวันนี้บัดจับ <laughs> ตีนทั้งนั้นเอ้ย
เกิดกับเต้
แต่เจ้าบ้านใจดีว่ะทางนี้อ่ะ ยรอดแล้วเว้ยไอเอรอดแล้ว ไอ้ตองมาบึ้น
เดี๋ยวรับเออเว้ย
เออผมแย่ไอ้ตองนะอ๋อผมรถของเสียตองครับอีหวยไปอีหละ
อ่าของตะกร้า
เออ ผมว่ารถเสียตองนี่อ๋อผมว่า บ้านพี่บ้านพี่ฝนบ้านไหนก็บ้านพี่ฝนบ้านไหนก็
ตะกร้า ของบ้านเลยของบ้านแหละดีๆอ่ะใจรถผมเด้อ
บ้านพี่ฝนบ้านพี่ฝนบ้านไหนก็
ทำไมทำไม
เออผมรถเสียตอง พี่ฝนซบเมยฮะครับพี่เนาะรถเสียตองเจ๊ฝนซบเมยนะครับอีหวยไปอีหละ เฮ้ยอะไรโห ราคาปัดกิ่งไม้บ่เฮ้ย อืมโล่งแล้วเว้ยแต่ยามเคล็ดไม้เขามารูปๆเลยแก ชาวบ้านเตะมันเสียตองเปิ้นใส่ชุดเปิ้นเพียวอ่ะเปิ้นอันนี้อ่ะเว้ยพัฒนาชุมชนอ่ะชุดสีเหลืองๆนั่นแหละ เอ
อ๋อ
อพัฒนาชุมชนตอนต้นไม้มากวางเต็ม หน้าโรงเรียนนะกำลังกอบก็รถหกล้อ รอนักเรียนกันมาช่วยให้เงียบๆ นะไม่ขนาด
โอ้ร้อนเจ็บโวยอ่ะ ร้อนมาอยู่นี่อ่ะ
เออ เอาแล้วเรามาที่นี่เราไม่หลงแล้วนะฮะวันนี้นะฮะ <laughs> แต่วันนั้นนี่อย่างวาวแต่เลย
โอ้แล้วก็ไปลืมมารถจากเบาดอก
เออแต่แกเนาะ <laughs> สเลอขึ้นไปปู้เหนียงแล้วแก้วเด้อเสียเด้อ
เจ้าโลกขึ้นไปเจ้าโลกขึ้นไปใส่ จากเบาดอก
<laughs> ท่านลงมาถอกขว้าง <laughs> ปู้ยจมกันนะเด้อรู้มั้ยก็
วันนี้
เออ <laughs> จมกันนะเด้อ <coughs> โรงโม่ที่น่า มันอยู่ในหุบดอยมันม่วน <laughs> มายามเจ้าหมอกลงให้อย่าสุดยอดแต่ละ ตอนนี้มันมีร้านอาหารอะไรกันเนาะในเนี่ยร้านก็ตรงก็เตี๋ยวเนี่ย
พูดพูดออกไปออกไปไม่เมยพวกเรา
มันจอดยากกว่าฮะ
ถ้าออกไปไม่เมยว่ามีร้านขายข้าวขายของอยู่
อืม อืม พวกผมที่ไปลืมหนทางนอกมันอะเลี้ยวไหนพ่อเลี้ยวไหนพ่อนะเลยต้องโทรหาเสียเนี่ย ที่ลืมหนทางตั้งนอกมันเหมือนกันละ
ถ้าไปถึงแยกแยกสวนลำไยง่ายน่ะและไปทางซ้ายเนี่ยสามสี่แยกโกงนั่นน่ะ
เออเนาะ เราตั้งชื่อไปป่าซางอ่ะเนาะ
เออเขาเขาต้องเลี้ยวมาตามภาษาฮะไปทางขวานะไปขุมเงินน่ะ
อืม คือมันมันแค่อ้อมหมู่บ้านท่านนะ
เออ จ้าบอกผลแล้วนะว่า ตัวเดือนรอดเหนียวหนทางในบ้านมันกีด
อะอย่าง
ไอ้บอกเป็นผลมาละว่าตัวเดือนรอดตัวเดือนรอดตังในบ้านขุมเงินมันกีด
ว่า เออ เออ ยังไงอยู่เนี่ยตกไปเลยเออ <laughs> เสียตองนี่จะดอยอยู่เลยนะสถานที่โดยไม่ฝนนะโอ้หงแหล่เพื่อนมาเนี่ยแกนแกไอ้ตอง อ๋อมันสลับกันเนี่ยไอ้ตองว่าเนาะเสียเนาะ
แม่น
เออแต่ละแต่ละ เออแล้วรถเทรลเลอร์นี่ก็มาจอดรอมาได้มาได้เลยกันน่ะ
ไหน
รถ
แหล่มันโม่ไว้หมดแล้วลูก
รถเทรลเลอร์แห่งเปยฮะเนี่ย
คนรอเวลาออกหน้า
อืมมันไม่ได้ใส่ขวดเดี๋ยวจอดซุกเขาก็มา
โอ้เล่เขาไปเจ
เฮ้ยไอ้ต๋องเดี๋ยวก่อนนะรถแล้วรถตักจะได้ว่ามาอยู่ตั้งลูกนี้ล่ะ เสีย
เออ
รถตักจะได้ว่ามาอยู่ที่แต่จ้างนี่ล่ะ
ลองเข้าไปหาพี่นั่นแหละเดี๋ยวพวกเราเข้าขึ้นไปอ่ะ
เออมันจะแบบ แบบปีดเนาะเสียเนาะแต่เจ้าเสียก็มาเอาแล้วได้
โทรบอกไว้แล้ว
โอ้ วันนี้มีรถเก๋งสีขาวป่ะเฮ้ยมาจอดนี่เนี่ย อืม พี่ต๋องโทรบอกแล้วเหรอตึกตีเสียต๋องเนี่ย ยึกยักมาได้
โทรบอกไว้แล้วมันก็ได้ ไปบอกเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อ๋อ แจ๋วเลย เด ไป
โลกขยะ
ลงไปเอาตัวก่อน อะไรเจ็บเท้าเบ้อ
ไม่ใช่คุณพ่อนะครับ
เออ ไอ้ตีนะกะไปหาไปเลยอ่ะ ไอ้ตีไปจีนห่อไอ้ดู
แล้วแร่นี่ก็ส่งออกไปประเทศจีนนู่นนะครับ
อย่างนี้
ครับผม
โอ้
ไม่ใช่ขายในเมืองไทยนะครับทองแดงกับสังกะสีนี่
เออ อ่ะแล้วรถที่เป็นเทรลเลอร์ฮะกับของเปิ้ลหมดอะกับอัน
เออใช่ใช่รถ รถเปิดประมูลงานได้เอ๋
อ๋อมูเทรลเลอร์เนี่ย
เออ
เอ๊ะ
เนี่ยตอนเราเปิดไว้ประมูลแข่งเปิดรัก
ก่อนนั้นนะ ว่าได้เสีย
เอ้ยไม่เอาตังค์ไว้ไหนรับเหรอ
ว่าได้เสียเฮานี่แกเฮาสองคนนี่แก ดึงเสียต้องมาตัวเหีย
ไม่เอาตังค์ไว้ไหนรับเหลือ
โหเสียลองคิดดูนะ
ร่างกายนี่ก็ดันนั่นนะ
ถุงเงินถุงทองเลยนะเสีย เสียคิดดีๆนะเสียขายตี้แล้วมาลงทุนรถนี่เลยเดี๋ยวเอาหุ้นด้วยก่อน
บอบอบอ
<laughs>
นายนายซื้อรถให้ซื้อรถดั้มละไว้ด้านราคาเขา
เออ <laughs> มาดึงแบบวายจากรถดำนี่มันจะมาหายก็ไอเสียตองนี่
รถเปิดข้างคุ้มมาไป
<coughs> เออแม่นละ <laughs> อือหือ
จะหาได้ตีแดงและแดงสุดทางเนาะก่อนเนาะ
<laughs> เส้นใดเนี่ยติดแดงแดงสุดตางนี่
สายไหนเนี่ยกะ
<laughs> เออแต่เนอะเฮ้ยถ้าได้ยันแดงแดงสุดสุดไฟแดงกูไฟแดงแต่แหละเสีย <laughs>
แดงกับแดงสุดทางเลยล่ะ
เออแต่แต่ละอันนี้ยอมรับ <laughs> มองสายคันคองนะ ถ้ากัดขยอมตีไฟแดงท่าไหนโคตรปุ่นอะจีบอะไฟแดงอะแต่ข้าจะกูแยกเว้ย กัดขยอมเออรถตักเลยไปอยู่วอรถตักมา
รถตักขึ้นมาละ
อย่างในลุงยังบะตวงเลยนะมาหันรถตักดินไปเฮ้ยหินบะหมี่เปิ้นบะได้โม่ไอ้ตองไฟมันดาบะ
แล้วคนเหลือไว้ให้อยู่เดี๋ยว
เออได้ป่ะไม่ไหนหินเหลือมีสักหน่อยเสีย
ฮะ
เฮ้ยหินสามสี่มันมีสักหน่อย
ว้าวเลย
อ๋อมีกล่องปุ่นเสีย อ๋อปุ่นตาไว้กล่องแยกแกเนาะ
เอวไปเลยละเอ เนี่ยสามเนี่ยสามให้ไปห้าให้เอกูไปเลย
เออไอ้ที่ที่กล่องแยกท่านแต่ที่ป่ายคอนเวย์บอกมีสักน้อยเลยเด้อเสียแต่ที่กล่องแยกขนาดมีสักประมาณสองพ่วงปลายสามสี่สามพ่วง ได้อยู่
เออ
แต่ที่ป่ายคอนเวย์ที่บอกมีเลยเด้อป่ายคอนเวย์นี่ดักแซบเลยนะเสีย
แต่แต่มันมีเห็นอยู่เนาะ
มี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 ถ้าเห็นที่ถ้าจองให้ได้ให้หมู่คนที่จองเท่านั้นโอ้ยเคยถูกแล้วมาในเส้นของเสียตองดูไบ
อืม
เสียตองดูไบจองไว้ โคตรดี แค่นี้ผมจะบะเคลพี่ละผู้มีพระคุณ
อืม ดูด
<laughs> ถ้าบ่ได้เส้นเสียตองก็บ่ได้หักเลือดนะเนี่ย
ี อาแสดงว่ามันได้จองไว้พวก
ใครก็
มันได้
อ๋อ จังจองไว้เหมือนกันเนาะ
มันได้มันเรื่องผมจองอะเห็นโฮโมอะ
ไม่เป็นเจ้าถิ่นนี่
นะครับ
ลดบรรยากาศในนี่ดูเสีย โอ้แย่ เสียงออดถอยผม
โอ้ตัว รถเบาตัวมีอะไรน่ะซาวตันอะไรอ่ะ
ซาวตันสองร้อยเก้าสิบครับวันนี้นะ
ใส่ ใส่ห้ากึ่งกับเจ็ดกึ่งเด้อ
ห้าเกิงเจ็ดเกิงเนาะซาวตันสองร้อยเก้าสิบเลยนะ
เออมันจะวิทหน่อย
ห้าเกิงเจ็ดเกิง ใส่มัน ใส่หินแล้วใส่หินแล้วตักที่สองเอ้ยตักที่สามแล้วกัน
หน้าตาดีๆได้เว้ย
เออนะว่า ประเด็นนี้ตักที่สามแล้วกัน เออไอ้นี่มาขับเปลี่ยนตะกี้กันแล้วว่ามันคงจะจำได้เนาะไอ้ใส่ไปแล้วหนึ่งบุกี้อะ แล้วผมหกตักเกิงเนี่ยมันหนึ่ง แห่เกิง
ได้เบรกนี่เว้ย
อืมฉันได้ฉันนั้นนะแกเสียเอ้ย
เออธรรมดาล่ะสี่สี่ร้อยสี่กว่าโด
อะไร เพราะว่าวันนี้เขาจะไป เอาละลงลิง เออลงลิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโทษเสีย ขนาดนี้เลยเหรอ
มันได้เนื้อเอาถ้าได้ว่าเห็นปัญหามันได้เนื้อ กองมันใหญ่เว้ย
อืม ผมลืมไปว่าลูกผมมันเป็นสองคันสามคันยัด ลืมว่ามันใส่เน้นตัวแม่เฮ้ยเสีย
เนี่ยนะ
เออลูกมันสวดจนชนิดที่ว่าไม่สี่อ่ะเสีย
มันเนี่ยอย่างนี้อ่ะเนี่ยนุ่มเนี่ย
ยัด ยัดคานนะเอ๊ะเสียสวดขนาดเลยเสียเขาใหญ่ๆดีเนี่ย
ป้าเจ้าเอ้ยปัญหามันจะเดือดร้อน
ถนนย่อยซุปเปอร์พวกอะเสีย ถ้าเกินก็ดีนะจะได้ดำกว้างแกตองจะถอยดำนะไอ้ถอยออกแต่จ้างไปดำเลยอ่ะไม่ต้องวนใหม่เนาะ
เออ
เออนะจับพอดี
เกินอ่ะ
เมื่อยังถึงที่อ่ะก็หาหล่อลงหลิงมันนะเสีย ผมไม่ใช่เวยคิดว่าเวยอย่างเสียตองว่าได
ถ้าเกินไม่ใช่ถ้าเกินได้โทรบอกการจ้างร้อยพี่อยู่เดี๋ยวโมนี่ฮะรอ
ห่านฮักกันดี โอ้ยเหลือเชื่อเออรถเทศบาลมาครับเฮ้ย ลืมไปว่านี่เป็นถนนหลวงว่ะเสียป่ะ ลืมไปว่ามันเป็นถนนหลวง กลับรถก่อน
พยายาม
ขั้วบะหมี่สักอันขั้วหินสักหน่อย
เอห้าสิบห้าแล้วโทรมาใหม่เลย
เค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  เรียบร้อย เดินทางต่อแล้ว ไอ้ต๋อง